วันที่2ที่มาเก๊าค่ะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะไม่เที่ยวที่มาเก๊าค่ะเราจะไปที่ฮ่องกงกันนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 นค่ะเดี๋ยวเราจะนั่งรถไปที่ฮ่องกงไปแบบไปเช้าเย็นกลับไม่เช้าแล้วค่ะไป 9:30 นแล้วตอนเย็นก็กลับมาค่ะเพราะว่าเราอยากจะกลับมานอนที่มาเก๊าค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือเพื่อนยังแต่งตัวไม่เสร็จสักห้องเลยค่ะทุกคนมานั่งรอกันอยู่2คนอีก2ห้องก็ยังไม่เสร็จนะคะ คุณนายฮ่องกงค่ะ
เอาเงิน
มาม่า
ได้จะมีแบงค์
เวลาขึ้นทางด้านหน้าลงทางด้านหลังเลยรถมาแล้ว เดินเข้าไปข้างในเลย departure ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องเย็นตม.ฮ่องกงนะคะ คือ เราถูกเรียกเข้าห้องเย็นนะคะทุกคน ครั้งแรกเลย ทุกคนคะ ตอนนี้ก็คือเขาปล่อยตัวออกมาแล้วนะคะ อยู่ในนั้นประมาณแบบ 40 นาทีได้ คือที่ 40 นาทีไม่ใช่อะไรนะ ก็คือรอคิวของตัวเอง พอถึงคิวของตัวเองเข้าไปคือไม่ได้ถามอะไรเลย คือถามว่าทำงานที่ไหน พูดซ้ำอีกรอบนึง เขาก็ถามว่าทำงานอะไร ทำงานที่ไหน พอเสร็จแล้วก็คือแบบ ก็คือส่งสายตาสบตาปิ๊งปิ๊งตม.เพราะตม.หล่อ เอาจริงๆ เจ้าที่หล่อก็เลยแบบ สบตาปิ๊งปิ๊งแค่นั้น แล้วก็ เขาก็เลยแบบ เขากลัวหรือเปล่า เขาแบบอย่ามองตาได้ไหม เขาก็เลยแบบโอเค พีชเวต เขาเลยปล่อยออกมาเลยค่ะ สรุปก็คือผ่านออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คือไม่มีอะไรน่ากลัวเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเราอะมาเที่ยวจริงๆ ใช่ เราก็แค่ declare ไปว่าเรามาเที่ยวจริงๆ แค่นั้นเลยค่ะทุกคน <coughs> ตอนนี้เราก็รอเพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนอีก2คนยังไม่ได้ออกมาค่ะทุกคน <laughs> นี่ก็คือเราออกมาแล้ว2คนสวัสดีค่ะวนิตา
สวัสดีค่ะ
<laughs> ดูคนที่ไม่ติดตม.นะคะ มีอยู่2คน
ก็ดูการแต่งตัว
ยืนสิคะ คือ2คนนี้ก็คือไม่ติด ดูคนที่ติดนะคะ แม่ชีเทเลซ่า แม่ เราก็เดินออกมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนออกมาเลยค่ะ ทะลุออกมานะคะ โอ้ เป็นประตูเปิดอัตโนมัตินะคะ แล้วจะตื่นเต้นเพื่อ
B5
มันก็จะมีนี่ไง แท็กซี่ค่ะปั๊บตึ้ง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 แล้วแต่ใครจะไปที่ไหน
เราไป
แต่เราอ่ะจะนั่งรถบัส
B5 B5 อยู่
เราจะขึ้นสถานีรถบัส Number B5 เพื่อเราที่จะไปซันนี่เบย์
ซันนี่เบย์ station แล้วค่อยต่อเข้า
เราก็จะไปนั่ง MRT ใช่ไหมที่ซันนี่เบย์ จ่ายเงินถ้าเกิดไม่ใช้ cash ถ้าเกิดจะใช้เงินสดอาจจะต้องเตรียมให้มันพอดีนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะไม่ทอน เพราะว่าไม่ได้มีกระเป๋ารถแบบบ้านเรา บรรยากาศ
และแล้วนะคะทุกคน 18 นาฬิกาก็ได้เวลากลับมาเก๊าแล้วค่ะ เราก็ใช้วิธีการเดินทางโดยวิธีเดิมนะคะ แป๊บๆค่ะ ก็มาถึงที่มาเก๊าแล้วค่ะทุกคน และเราก็จะไปกินข้าวกันนะคะ เราเลือกที่จะมากินข้าวที่มาเก๊าค่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ กำลังเดินหาของกินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไม่ได้อยู่ฝั่งไทปานะ คืนนี้เราอยู่ฝั่งมาเก๊านะคะ เรามาหาของกินฝั่งมาเก๊าเฉยๆ แต่ว่าก็ยังนอนอยู่ที่ไทปาเช่นเดิม คือมันสามารถเดินทางง่ายๆ แค่ครั้งละ6 เหรียญ ซึ่งถือว่าไม่แพงเลย เราก็หาของกินไปเรื่อยๆ และนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืน ฝั่งเกาะ มาเก๊าค่ะ
เพื่อนๆอันนั้นมันเป็นหมาล่ามั้ง
เราแวะตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมแล้วกลับ
ได้มันเป็นหมาล่ามั้ง
จะได้รู้ภารกิจตามหา ร้านหม้อไฟ
เหมือนเพื่อนต้องการหมาล่าเราเลยบอกว่ายุ้ยลอง
ที่มาเก๊าค่ะทุกคน เราจะเห็นทางม้าลายเยอะมาก เพราะว่าที่นี่อ่ะจะเน้นข้ามถนนที่ทางม้าลายนะคะ และรถค่อนข้างที่จะแบบรักษากฎจราจรมากๆเลย ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาที่เราอ่ะจะข้ามถนนค่ะ รถมาเร็วแค่ไหนก็ตาม แค่เราอ่ะเตรียมที่จะข้ามถนน รถก็จะหยุดให้เรา อยากกินอะไรก็ชี้รูปเอาแค่นั้น เพราะส่วนใหญ่เป็นภาษาจีนอะ เป็นร้านไม่ใหญ่มากนะ แต่เหมือนคนท้องถิ่นมากินเยอะอะ ก็เลยคิดว่าน่าจะอร่อย นี่คือเคล็ดลับการมาหาร้านของกิน
เจมันทานสเลด
เนื้อ
ความพยายาม ก็คือเอา Google Translate ในการแปลนะคะ
เนื้อปลาปริศนายักษ์แค่อันกิไก
ชิม ได้ไหม
อร่อยนะหอมหอมเห็ด
หอมเห็ด
ซุสลีไม่เหมือนกัน
ใช่แค่เส้นบะหมี่คนละอย่าง
ได้ไหมปิ๋ว
เฮ้ยปาล์มสั่งเส้นเอหรอ
รสชาติ
คือเขาชอบน้ำซุปไง
เส้นมีหรอทำไมเส้นมี
มันน่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำแหละแต่ว่ามันแปลมาทาง
กุ้ง
มันมี
แล้วก็ผัก
ไก่น่ารักเลยนะ
แต่จินตนาการกุ้งกับหอยได้แล้ว
มีหอยเมื่อวานด้วย
ชิมน้ำซุปดีกว่า
ทำไมเราเสียงดัง
มันก็คือน้ำซุปปกติ คือไม่ถึงขั้นนัวแต่ว่าซดแล้วมันก็ให้ความรู้สึกแบบโล่งคอดี คือน้ำซุปปกติอะออกรสเค็มนิดๆแต่คนที่แบบชอบเค็มก็จะชอบแหละ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นไข่นะคะ เส้นไข่แบบแบน
จริง ต้องปรุงก็เยอะ
แกนั่นใส่ไปสองช้อน
ก็เส้นไข่แบบแบนปกติอะค่ะ พอเวลากินเถอะก็ ไม่ได้แบบไม่ได้ว้าวมากแต่ก็ถือว่ากินได้กินอร่อยแล้วก็ คืออร่อยแบบปกติอะค่ะก็คือน่าจะกินหมด ผัดไข่ มีผัดไข่เนี้ย35ผัดไข่ดีมาก ผัดไข่หอมนุ่มมาก อร่อยอร่อย แป้งมันอร่อย แล้วก็เนี่ยชอบความที่ไข่มันแบบมันไม่หวานเกินชอบแบบนี้แหละ
ฟิชเชอร์แมน
แมนเฟรนหรือเปล่า
อุ้ยไอเริ่มเย็นแล้ว
เออมันเย็นแล้วนะเอาจริงเริ่มเย็นนิดหน่อยแล้ว
สวยอยู่นะ ขอดูน้ำทะเล
กรอบมันจะ เฉยๆนะปัง อันนี้ก็เหมือนอะไรนะ เอเชียอะไรนะ เอเชียที
แดดร้อนมาก ฝ้าก็คือขึ้นแล้วขึ้นอีกนะฝ้าเนี่ยคือแดดร้อนมากจริง
เอาเหรอ ไหนๆมาแล้วกูว่ามาเถอะเออเรื่องหลงคือเรื่องดีไป
เราไปไหว้พระกัน
ทุกการหลงทางก็คือมีอะไรดีๆเสมอ
กูว่าเขาอยากให้เรามาแน่เลย
เพราะว่าเมื่อคืนเราจะลงตรงนี้อยู่แล้ว
ใช่ไหมกูเชื่ออย่างนั้น
แล้วเราไม่ยอมลง
ใช่ไหมมันคือบุญของเราที่เราได้มาเออ
ใช่ พี่ปิ๋วเป็นคนพูดว่าเฮ้ยนี่เขาใช่พระอาจูมาไหมแดงๆอ่ะที่มันเป็นไฟอ่ะ
มึงแสดงว่าเขาอยากให้เรารวยแล้วแหละ
รวยคือที่นี่ก็คือในเรื่องรวยอย่างเดียวใช่ป่ะ
ไม่รู้
จริงปะ
ไม่กูอยากได้เรื่องเดียวนี่แหละกูไม่อยากได้เรื่องอื่นแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
โชคลาภโชค
เขามาขอลูกไม่ใช่เหรอวะ
มาขอลูกไม่ได้นะขอลูกไม่ไปด้วยนะ
เพราะว่าเห็นแดงๆยังไม่ขอลูกนะ นี่ไงเพื่อน
โอ้ยร้านทัดไข่ โอ้ยอันนี้คือแบบ คนเยอะมาก
ดูดีแอบแต่ง
มันมีวัดเหรอ มันเป็นถนนเปล่า
ก็คือตรงนี้ก็คือ ไม่ใช่จุดหมายแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันคือที่ไหนหลงมาก็เลยแบบมาเรื่อยๆเขาเรียกว่าทิวกับทริปทิวทิวจริงๆชิวแบบชิวมากเวอร์
ช้อปปิ้ง
อะไร
มุมที่ไม่มีใครมาเห็น
ใช่
มุมที่ไม่มีใครชอบถ่ายแต่กูชอบนะ
และตอนนี้เราเดินอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะบนเส้นถนนของมาเก๊า <laughs> ลงรถผิดขึ้นรถผิดสายนะคะ บอกแล้วว่าการมามาเก๊า แบบไม่วางแผนเลย นี่เป็นครั้งแรกที่มามาเก๊าด้วยนะ แต่ก็ชอบเดินเล่นชิวๆคือบรรยากาศมันดีอะอากาศดี เพื่อนไปไหนหมดก็ไม่รู้
ไม่รู้แล้วตรงนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ตรงนี้คือที่ไหนก็ไม่รู้ก็บอกแล้วคือแบบ no plan จริงๆค่ะโอเคเราขึ้นรถสาย17ไปไหนก็ไม่รู้ชิวๆกันต่อเราจะไปแบบ no plan จริงๆนะคะ
สวยอ่ะมันโอเคมากเลยทุกอย่าง
เราชอบที่มาเก๊านะคือแบบมันค่อนข้างที่จะเป็นเมืองที่สะอาดถึงแม้ว่าบางตึกอะมันจะเก่า ตึกที่อยู่อาศัยอาจจะเก่าแต่แบบมันสะอาดอะ เป็นระเบียบคือตามถนนเป็นระเบียบดีมากเนอะ แบบจัดระเบียบดีสะอาด
รู้สึกว่า feeling แบบมันได้นะเอาจริง
ใช่คือมาเก๊าอ่ะเป็นเมืองที่แบบสงบนะตอนกลางวันอ่ะ
ไปเห็นละ
สงบ
เห็น
สะอาดแล้วก็ดูเป็นระเบียบดีดู
ยืนก่อน
เป็นระเบียบดีอ่ะตามถนนหนทางถึงแม้ว่ามันจะเป็นซอกเล็กๆมันก็ดูเป็นระเบียบ ถือว่า โอเคสงบดีเหมาะกับการเดินเที่ยวชิวๆเพราะว่าตึกอะมันก็ทำให้มันไม่มีแสงแดด <laughs> เราสามารถทำให้เราแบบเดินแบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ดูบริเวณตึก
เออ
ไอ้นี่ไอ้
มึง ผ่าน เหรอ ผ่านรูปแรกของวันนี้เลย
นี่
เอาเห็นอย่างตรงเนี้ย
คือถึงแม้ว่าตึกมันจะเก่าๆอ่ะ แต่มันก็มีความแบบสะอาดเป็นระเบียบ ตามถนน สวยมาก ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่โบสถ์เซนต์ปอลนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก feeling ที่มามาเก๊า
เหมือนญี่ปุ่นนะเอาจริง
<laughs> เวอร์ไม่
เอาเหรอแต่ไม่เคยไปนะแต่รู้สึกว่าเหมือนญี่ปุ่น
คือ
แต่ไม่เคยไปไง
จุดที่มันคล้ายญี่ปุ่นคือความสะอาดบนพื้นถนน เอาทุกคนจริงๆคือที่มาเก๊าอ่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบ ตึกมันจะค่อนข้างที่จะเก่าในโซนที่อยู่อาศัย
แต่เขาสะอาด
แต่สะอาด ตามถนนหนทางซอยแคบๆเล็กๆก็สะอาดอ่ะ แล้วก็เป็นระเบียบแล้วก็เดินเล่นชิวๆได้คือแบบเป็นเมืองที่เดินเล่นชิวๆตอนกลางวันได้โดยที่ ไม่ได้น่ากลัว
ใช่
พอกลางคืนมาเหมือนคนละโลกอ่ะไม่ใช่ว่าตอนกลางคืนน่ากลัวนะแต่ตอนกลางคืนมาคือแบบ ฟึบแสงสีเสียง
สวยไปอีกแบบ
เมืองแห่งคาสิโน แล้วก็แสงสีจริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูถนนหนทาง ว่ามันเป็นระเบียบจริงๆที่มาเก๊าอ่ะเพราะเราชอบ feel แบบเป็นระเบียบไอ้ดูนั่น เห็นไหมทุกคน ถึงแม้ว่าโซนที่เป็นโซนที่อยู่อาศัยอะ ตึกจะเก่าๆ เพราะว่าอยู่มานาน คือข้างนอกมันคงจะ renovate ยากอะค่ะ แต่ว่าถนนหนทางคือทุกอย่างมันยังแบบ สะอาดสะอาด ไม่มีขยะเลย
ไปตรงนั้นนิดนึง
เอาเหรอ
ไม่ทัน
สวยไหม
เฮ้ยเนี่ยอันนี้น่ารักแบบกำลังจูงมือกัน
ดูสะอาดดูแบบ คือถนนหนทางสะอาดดีมาก
มันอันยองมากเลยอ่ะ
กูชอบความสะอาด คลิปนี้แลกมาด้วยฝ้านะคะทุกคน <laughs> นี่เราอยู่ที่ไหนนะ
เซนเปา
เซนต์ปอนซากโบสถ์เซนต์ปอนนะคะทุกคน จริงๆไม่ค่อยได้อยากมาเท่าไหร่ แต่ว่าเพื่อนอยากมาเราก็ต้อง ตามใจเพื่อน เพื่อนอยากถ่ายรูป แต่ทุกคนดูนี่นะ ดูนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู คนเป็นแสนคุณกันใช่ไหมคะเนี่ย คนเยอะมาก ซึ่งเราคิดว่าเราคงจะไม่รู้ว่าเราจะถ่ายรูปที่นี่หรือเปล่า แต่ว่า เพื่อนเราอยากมามาก แล้วตอนนี้เพื่อนก็คือน่าจะ เมมเต็มแล้วค่ะ ไอคาวก็คงจะซื้อแบบ เพิ่มอีกแน่นอน ไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน <sighs> ออกแดด5 นาทีก็คือแลกมาด้วยฝ้า ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วขอไปรอเพื่อนในร่ม ปล่อยให้เพื่อนมีความสุขกับการถ่ายรูปไปนะคะ ส่วนเราขอนั่งรอในร่มเบาๆชิวๆก็พอ <sighs> อยู่ตรงโบสถ์เซนต์ปอนอร่อยมาก เห็นไหมอร่อยจริง อร่อยจริงจัง อร่อยมาก
燒嘅168一個，2磅8 8折，小心熱啊！
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อร่อย ไม่รู้แต่มันอร่อย อร่อยไหม
ข้าวเหนียวไอ้แก
อร่อยไหม
อร่อยอยากกินกับข้าวเหนียว
อร่อย อร่อยจริง ต้องซื้อไปกินกับข้าวเหนียว หล่อจริงน้องจ๋า
มาเลยจ้ะมาเลยรวด
จริงก็ว่าสวย กูก็ว่าสวย